ค่ะ คลิปนี้เราได้เห็ดปวกมานะคะ เราจะมาทำความสะอาดเห็ดปวกไม่ให้ช้ำ อันดับแรกเราก็ เอาดินออกนะคะ การที่เราเอา มีด ขูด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 ดินออก ก็ ดินก็ไม่เกลี้ยงหรอกนะคะ แล้วก็ ทำความสะอาดคร่าวๆก็พอ อย่างนี้ ขูด ขูดดินออกจากขาเห็ดนะคะ หลังจากที่เรา เอาดินออกจากขามันแล้วนะคะ บริเวณหัว ดอกเห็ดอะค่ะ จะมีดิน เราจะไม่เอาไปล้างน้ำนะคะ เพราะว่าดอกมันจะหักค่ะ จะช้ำจะหัก เราจะทำการลวกนะคะ เราตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วเราก็เอาเห็ด ใส่ลงไปค่ะ แล้วเราก็ แกว่งนะคะ เราก็แกว่งกับน้ำร้อนนะคะ ลวกสักประมาณสามนาทีนะคะ ให้เห็ด นิ่มแล้วเห็ดอาจจะจับ ตัวกันเหนียวค่ะ พอเห็ดโดนความร้อนเห็ดก็ จะจับตัวกันนะคะ เห็นไหม สังเกตไหมคะ จะไม่หักนะคะ เราก็คนคนให้ดิน มันหลุดออกจากดอกเห็ดนะคะ คนยังไงดอกเห็ดก็ไม่หลุดนะคะ ดอกเห็ดจะจะไม่หัก เขาก็จะอยู่แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ เอาออกจากน้ำร้อนนะคะ ไปล้างน้ำเปล่า เราจะล้างน้ำเปล่า สัก น้ำสองน้ำก็ได้นะคะ เราก็ตักออกจากน้ำร้อนนะคะ เพื่อจะมาล้างน้ำเย็นค่ะ เห็ดก็จะจับตัวกันเป็นดอก สวยเหมือนเดิมนะคะ เห็ดก็จะไม่หัก อันนี้ดอกเห็ดมันแก่มากเลยนะคะ ถ้าเราเอาไปล้างน้ำเขาจะช้ำ แต่อันนี้คือเราลวกขนาดเห็ดแก่แล้วก็ยังเป็นรูปทรงเหมือนเดิม คือเราเก็บมารูปทรงแบบนี้ค่ะ มันแก่ แล้วพวก กิ้งกือ มันพวกหอย อันนี้คือเห็ดที่แก่ พวกหอยพวกอะไรก็จะกิน อยู่ก้น สังเกตไหมคะ น้ำจะดำ เพราะว่าดินจะตกตะกอนอยู่ก้นหม้อ เราก็จะทำละ เราก็จะทำการล้าง เนี่ยเห็นไหม ขนาดดอกเห็ดมันแก่นะคะ ก็ยังเป็นรูปทรงเห็นไหม เราจับยังไงก็ไม่หลุด พอเห็ดมันเซ็ตตัวจับตัวกันเหนียวหนุบนะคะ เพราะว่าเห็ดปวกมันจะเหนียวหนึบ ถ้าเราไปล้างน้ำเปล่ามันก็จะช้ำ เนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าดอกบานอย่างเงี้ย เราไปล้างน้ำลูบน้ำก็จะหัก แต่แบบเนี้ยเราลูบได้เลยค่ะเนี่ย ดินก็จะหลุดออกตอนที่เราลวกด้วย แต่เราก็ทำการล้างน้ำเปล่าอีกรอบสองรอบ ก็ จะสะดวก เห็นไหมคะ ขนาดเห็ดบานแล้วนะคะ ก็ยัง ก็ยังเป็นรูปทรงนี้ นี่ค่ะ บานแล้วก็ยังเป็น นี่ค่ะ ส่วนดอกที่มันมันแยกเป็นดอกอย่างนี้คือว่ามันหักตั้งแต่แรกที่เราเก็บมานะคะ ไม่ใช่ว่าแตกตอนที่เราลวกน้ำร้อน แตกก่อนหน้านี้แล้วค่ะ มันจะหักก่อนหน้านี้ เนี่ย มันจะหักก่อนหน้านี้แบบเนี้ย ตั้งแต่เราเก็บมา แต่อันไหนสวยๆบานๆที่เราเก็บมา ก็ยังเป็นรูปทรงเหมือนเดิม ค่ะ เป็นรูปทรงเหมือนเดิม ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ